ดริปเวียดนามเราได้เลย แต่สัก สิบกรัม ผมแถมให้เป็น ครีมาจัดเต็ม สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีเช้าวันที่สิบสาม พฤศจิกายนสองห้าหกแปดแล้วครับเช้านี้โอ้ตื่นมาอารมณ์ดีเห็นทองขึ้นเอ้ยขึ้นไปเรื่อยๆนะลูกเอ้ยโอเค เช้านี้ หัวกลม มาชงกาแฟณวังจุฬาเทพเมืองปทุมครับเราจะใช้ดริปเวียดนามในการดริปกาแฟครับผมต้มน้ำรอแล้วครับโอเคกาแฟที่ใช้ยังอยู่กันที่กาแฟสามโคกนะครับ ของปทุมธานี หอมกรุ่นหอมกรุ่นยามเช้า โอเคเดี๋ยวเราไปบดกาแฟกันครับรอกาแฟบดสักครู่หนึ่ง โอเควันนี้บางๆครับขอกาแฟสัก สิบกรัม ผมแถมให้เป็น สิบสามกรัมก็แล้วกันกาแฟประมาณนี้ครับ <coughs> เบาๆสบายๆยามเช้า บด ยู เอส บี เรานะครับ รอกาแฟบดสักครู่หนึ่ง รอกาแฟนะครับ โอเค ใส่กาแฟแล้วนะครับใส่ลงในดริปเวียดนามเราได้เลย โอเค น้ำร้อนเดือด พอดีนะครับ อุณหภูมิกำลังได้เลย บูมกาแฟกันนะครับ โอเค รอกาแฟบูมสักครู่หนึ่ง โอเคผ่านไปสามสิบวินะครับน้ำหนึ่งได้เลยโอ้โห ดูครีมมากครับ จัดเต็มเลย ใส่น้ำลงไปให้ได้ประมาณสัก แปดสิบนะครับ โอเค รอกาแฟกันโอเค น้ำสองนะครับ ครีมมาจัดเต็ม ใส่ให้ได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่ รอกาแฟกันครับ โอเคน้ำสุดท้ายกันนะครับ รอบนี้ผมจะใส่ลงไปให้ได้ปะ ครบเลยนะครับ หอมกรุ่นมาก โอเค เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอกาแฟลงหมดแล้วเรามาทานกาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟชงกาแฟณวังจุฬาเทพเมืองปทุม กาแฟเอสเปรสโซ่สามโคกดริปเวียดนามอุปกรณ์ ไทเทเนียมพรุ่งนี้เจอกันใหม่เก่งนะครับ สวัสดีครับ เอ๊ได้เวลาชิมกาแฟกันครับเช้านี้เป็นกาแฟของเอสเปรสโซ่ นะครับ สามโคกปทุมธานีเรา หอมดริปเวียดนามเนี่ยมันจะ ได้รสชาติ light ๆยามเช้า โอ้โห รสชาติสดชื่นเลย มีขมไปปลาย body หนักๆหน่อย ไปหา ชิมกันนะครับ กาแฟหวานเจี๊ยบ